อืม ทำไมทุกคนดูดวงกันเหรอ
ไม่ดู
ใช่ หมอดูบอกพี่ว่า
โอ้ต้องมีสักคนหนึ่ง
เอาอีกแล้วหมอดูมาอีกแล้วหมอดูกลับมาอีกแล้ว
อะไรนะ อะไรนะ
หมอดูกลับมาอีกแล้ว
หมอดูบอกพี่ว่าวันนี้เนื้อคู่พี่อะใส่เสื้อสีขาว
ใส่เสื้อสีขาว
เต็มเลย เต็มเลย
ไม่มีแต่ผู้หญิงไงหมอต้องเป็นผู้ชายก็มีผู้ชายคนเดียว
เออว่ะ
มาได้รถมีเสื้อไหมฮะ
ผู้ชายคนเดียวจริงด้วย
ผมพูดเล่นผมพูดเล่นพี่พูดเล่น พี่พูดเล่นไม่มีไรไม่มีไรไม่มีไร
แล้วสรุปหมอดูแม่นไหมนะ
แม่นไหม
ริวอายุ24แม่ให้มีแฟนยัง
อุ๊ย
อุ้ย
มีแม่เปิดอยู่แล้ว Welcome come on ให้พูดว่าอะไรล่ะฮะ มันเป็นเรื่องปกติ Oh my god
โอ้ my god ดีบอกว่า
ให้มีไหมอ่ะ
เอ้ยตอนนี้ไม่เคยถามเลย
อ๋อ เออเออเขินว่ะ นี่ถือว่าคุยกันเองนะ แบบโอ้ย
คนกันเองคนกันเอง
ยัง
ยังเหรองั้นพี่มีหวังอะดิเนี่ย
อุ้ยจำบัตรคิวเลย
คิวเลขขยับหรือยังคะ
อะไรนะ
ปัง
อ๋อต้องการเทียนไหมมีคนหล่ออย่างนี้เหรอ
อืม
อ๋อโอเค
แล้วสรุปหลวงพ่อต้องการเทียนไหม
เทียนต้องการไหมไม่รู้แต่คนหล่อมาแล้วใช่ไหม
ทุกคนสบายดีนะครับบางคนไม่ได้เจอหน้ากันนาน
อุ้ยแรงมาก
เหมือนกัน
สอง
ใครคะ ใครคะ
สบายดีกันนะ
พูดชื่อเลยแล้วกันอย่างเงี้ย
สบายดี สบายดี
ทัวร์บอกว่าฝากบอกเลยว่า
ไม่จริง
อ่านให้
ไม่จริง
เฮ้ยน้องริว วันที่8ต้องไปดูธี่หยดใช่ไหมเอ๊ะเขาฉายไหมเขาฉายวันไหน
เอ้ยเฮ้ย
เออ
วันที่8งานกาล่าไม่ใช่เหรอ
อ่า
นี่คุณได้ดูใน Twitter เฮ้ย X ของ Repower หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
ว่าเขาประกาศมาแล้วนะ
ไปดู
แต่กี่โมงนะ
แรงมาก
พี่ยังไม่รู้เลยว่ากี่โมง
น้องริวแต่ไม่
ครับ
ได้ไปนะไปขอนแก่น
โอเค
แต่ใจพี่อ่ะแต่ใจพี่อยู่กับน้องริวนะโอเค
พี่ไปพี่ไป
โอเค จัดไป
เดี๋ยวมุกนี้มายังไงก่อน โอเคตามนั้นแหละ
ริวเข้าใจริวเจอมาหลายครั้งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ริวตั้งตัวถูกแล้ว
<laughs> พี่ยังตั้งตัวไม่ถูกเลย
เหรอ ริวตั้งตัวถูกแล้วแบบอยู่ๆก็อ่ะอ๋อมางี้เหรอ
อะ
โอเคครับอยู่ที่ริวเลย
โอเคค่ะ
วันที่8
แล้วน้องริวจะกลัวผีไหมอ่ะ
กลัวครับ
แต่ถ้าเห็นพี่โผล่ออกมาแบบตามเสาหลังจบหนังอย่างเงี้ยก็ไม่ต้อง
น้องริวยังกลัวอีกเหรอ
เอาไม่กลัวสิ
จะพยายาม ใช่สวยขนาดนี้เอาอะไรมากลัวเนาะ
เออ
<laughs> เนี่ยน้องมันจะช็อกก็เพราะอย่างนี้แหละแต่ละคนน่ะ
เกลียดเสียง
วันที่8โอ้ยไปกันครบช่องเลยมั้งเนี่ย
เช็คแบตรถดีๆนะ
ใช่ไหม มันอาบูลิจี้อ่ะ ตอนนั้นผิดคาดมาก
เป็นห่วงเฉย
ตอนนั้นผิดคาดมาก เอารถไป รีบขึ้นรถสตาร์ทรถ ดับ เอามาทำอะไรอ่ะ
เป่าเค้กไง
นี่คือทำอะไร อ๋อเป่าเค้ก
ๆอ๋อ
คุยไปเรื่อย
ทำเฉย
คุยไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
ทีแรกก็จะไม่เอาเทียนมันเกิดแล้วเจอเทียนขาวแล้วเมื่อกี้ เพราะว่าจะถ่ายรูปรัว ให้มันเห็นเค้กด้วย
ไม่หนูเลขสี่ต้องอยู่หน้าถูกแล้ว
42
เลขสี่ต้องอยู่หน้าไหม เลขสี่มันต้องอยู่หน้าหรือเปล่า
ไม่ใช่ของริว ไม่ใช่ของริว
<laughs> เอาไม่ใช่ของพี่ไม่ใช่ของพี่
อ๋อเหรอ โอเค
อย่าบูลลี่ไม่ถึงยังไม่ถึง
โอเค
แค่ใกล้เคียง
ไม่ใกล้ ไม่ใกล้ พี่อัน
ไม่
24มันไกลนะเนี่ย เรื่องนะ
อ่ะร้องเพลงให้ตัวเองได้เลยครับ
อ่ะร้องเพลงให้ตัวเองได้เลยครับเชิญ
Happy birthday to you
To you.
รอจุดเทียนก่อนไหม
Happy birthday
จุดเทียนก่อนใจเย็น
อ๋อ พักพัก
ใจเย็น
ร้องงี้นะเอาจริงร้องงี้นะ
โอเค
โอเคครับได้ครับ
นี่ถือว่าเราซ้อมกัน
อ่ะซ้อม
เรา ร้องถูกเพลงกัน
ทำเป็นตัวอย่างใช่ไหม มีคนวอร์มเสียง
เอาคีย์ไหน
จะเป็นต้นเสียง
เอาคีย์ไหน
ผมสีแดงต้องเป็นแอเรียลใช่ไหม ผมชอบเรียกผิดเป็นเอลซ่าตลอด มีผู้จัดการพี่มีนมั้งพี่มีนนิชคุณเนี่ย เขาย้อมผมไปกองอยู่เรียกเขาเอลซ่าทุกครั้งเลย นี่มันลืมว่าเอเรียลนี่หว่า
เอลซ่านี่นะผมทอง
นะ ผมดำเหรอ ฮะ
นั่นไง มาแล้ว
ไม่ได้ เตรียม
I love you
ไหนบอกเตรียมมา
ฮะ
ช็อต feel ตัวเอง ที่น้องริวย้อมเขาจะบอกที่น้องริวย้อมอ่ะ ย้อมมากี่สี
อยู่ย้อมไม่กี่สีใช่ไหม จริงๆเราตั้งใจจะทำสีเทาด้วยแต่เราคงเทายังไงวะตอนนู้น
ใช่ใช่ เอา ริวไม่ต้องทำหรอกเดี๋ยว
ผมไม่เอาแล้วไม่เห็นแล้ว ไม่เอาแล้ว ผมดำก่อนนะ
ริ้วลองไปอยู่ฝั่งนู้นก่อนแป๊บ
อ๋อริ้วเหรอครับ
ก่อนจุดเทียนเดี๋ยว
ซ้อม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 
ซ้อมซ้อม Happy
Birthday to you อุ๊ย ไป
ไม่นั่งเก้าอี้อ่ะ นั่งเก้าอี้ไหมหรือมูไปทางโน้น
ดูอยู่งี้ดีกว่า
เออ
เออ
ก็บังไง
พอเก้าอี้มาจากนี้
ริวตัวเล็กมาก
ปกติริวไม่ตัวใหญ่
ไหนอะ
ยังไง
นี่คือถ่ายเลยเหรอครับ
ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
อ๋อซ้อม
ซ้อมครับซ้อมครับซ้อมซ้อมซ้อม
กล้องอยู่ใจเย็นๆครับ
ซ้อมซ้อม
ใจเย็นๆครับ
พี่นิดหน่อย
ก็คือสูงบางพี่นิด
พี่หน่อยตัวเล็กมาก
พี่นิด
พี่นิดตัวเล็กมาก มีใครตัวเล็กอยากนั่งข้างหน้าไหมคะนั่งข้างหน้าไหม
ทำตัวเล็กๆหน่อยค่ะเล็กๆหน่อย
ไป
จุดเองไหม
เขาเรียกว่าอะไรนะประธานผ้าป่าเหรอ
ตรงกลาง ประธานพระป่า
แรงมาก
คุณหญิงปู
คุณหญิงปูประธานผ้าป่า
ให้เกียรติมาเข้าร่วม ยกมือไหว้ไหมคะเนี่ย
ไม่ต้อง
ในการนี้ขอเรียนเชิญคุณท่านหญิงปู เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยลูกชาย
พร้อมด้วยลูกชายริววัชรวิทย์ หนูเอาไฟแช็กออกไหม
ทำไมต้องทำหน้างั้นอ่ะ
ดูบาร์โค้ดให้หน่อย
นี่ดิ
ไม่น่าเหมือนกันปากกาหาปากกาเขียน
ไม่เรา
ไม่อะไรแต่ปีที่แล้ววิวมาทำอะไรบ้างตรงนี้
ดิวปล่อยปลาก่อน
เดี๋ยวปล่อย
ดูด้วยว่าปลาไหนที่มัน
ปล่อยปลาดุกตรงนี้ดูว่ามันไม่ได้
ที่แล้วหนูปล่อยอาหารปลาก็ได้นะ
นี่ไงสวายนี่ไง
ปล่อยที่ไหม
ให้อาหารปลาดีกว่า
ไหนปลาดุก
เราให้อาหารปลาดีกว่าครับ
ปลาดุกอยู่ไหน
ไม่ปลาไหลพูดผิด
อาหารปลาเลยก็ได้
สวายอ่ะมันอยู่ได้นะ
เฮ้ยเราจะปล่อยปลา
ก็ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวให้อาหารดีกว่า
ได้หมด
ปีที่แล้วไงน้องดิวให้อาหารปลา
เออ
ที่หิวอ่ะน้องริว
แชร์กัน
บอกมา
เอ้า นี่ไม่บอกว่าหนูซื้อให้ซื้อมาแล้ว
แชร์กันนะ อย่าเอาไปกินเองนะ ไม่ได้นะ
แจกใคร
เออปีที่แล้วฉันได้
โอเคพี่แชร์กันนะครับ
หมายถึงแบ่งกันกินคนละแถว
แชร์กันนะ อันนี้คือริวต้อง ริวสาเลยได้ไหม
ไม่ก่อนปลาได้กินน้องจะได้กินก่อน
อ้าว
โอ้ย
โอ
เดี๋ยวนก้จะมาลุมนะลูก โอ้โห
เย้ ให้ล่าสุดกันนานเมื่อไหร่เอ้ยให้ล่าสุดกันเมื่อไหร่ ปีที่แล้วเหรอ
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
ฮะ
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ระวังทับที่หล่น
อย่าเอากระมังเขาไปด้วยนะ
หนึ่ง
โอ้โห
ว้าว โอ้
โอ้
สงกรานต์เว้ย
ควรให้อาหารปลานี่ ปังอ่ะ
ให้แล้ว
โอ้ผมปังให้หมดแล้วเหรอ
ให้แล้ว
ดูอยู่ มาม้าซื้อมาเพิ่มเหรอ ไม่งั้นทุกคนต้องช่วยแล้วล่ะ
มา ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่จังอ่ะ
ตกแน่นอนอากาศคืออ้าวมาก
อิ่มบุญกันเลยทีเดียว
สวยมากค่ะ อืม
น่ากลัวเนาะ
ริวครับ ไปทางนู้นไหม ตรงนี้บ้าง
เลยอะ
ภาพเดิม
มันเดจาวูเลย
อยู่วัด
รถไอติมอยู่ไหนนะ
ฟัง
รถไอติมไม่มานะ
ทำบุญ
นี่เหรอ เก็บเงินที่แม่ดูเลย
ไม่อยากแป๊บนึง แต่ว่าอยู่นี่เลยนะหนูว่าอยู่เป็นนคร
เพราะเงินเดือนริวจะหมดแล้ว
ฝั่ง
ริวต้องเบิกเพิ่มอยู่ดี
ฝั่ง แม่น้ำเจ้าพระยา
ฮะ อะไรนะ
แล้วเรากี่โมงนะกี่โมงเหรอ นี่มีตังค์ออกมาไม่นั่งรถไฟฟ้ามา
กลับไปดีนะฮะบ๊ายบาย
เซ็นเคสให้หน่อยได้ไหมเซ็นเคสให้หน่อย
แค่นี้ก่อน
เป็นเคสเหรอเป็นเคสมันจะนั่นไหม
ไม่ทอดเคสเลย ขอบคุณค่ะ
น้องริวเป็นให้พี่ด้วย
Slow motion เลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้มันเป็นแบบ
magnet
โอ
เมื่อกี้ถุงพี่ก็ให้น้องริวไปเซตหนึ่ง
้ ขอบคุณครับ
ติดตู้เย็นนะคะ ทันไหมเกิดทันปะ
ทันทันทัน อยู่มีอยู่ มีเถอะ
ขอบคุณครับ
โอ้มือสั่นมากเลย พี่นิวจบ JC ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมรูปหล่อจังอะ
ใช่ เพราะว่า เพราะว่าป๊าป๊ามา
โอ้ย ประทับใจ อันนี้สู้คนเก่งขึ้นเยอะเลยชอบ
ให้ดูสู้บ้าง ขอบคุณครับ ไม่มีปากกา
มีปากกาไหมคะ
ไม่มีปากกา ขอบคุณครับ
เอ้า
อยู่แล้ว
เขาเอาของเราไปหมดแล้ว
นู่นนั่งเซ็นอยู่นู่นค่ะ
จะเอาไปสามอัน
ไหนนะเข้าทางไหนนะ ดูทางก่อนนะ
ตอนเซ็นแล้วเขาคุยไปด้วยว่าปกติ ใช่ไหม ปกติคุยไปด้วยใช่ไหม
หรือว่าลงให้ริวเฉย
เนี่ยเดี๋ยวริวเซ็นครบก็ครบเสร็จ10 นาทีแล้ว
น้องริวชอบระหว่างเขากับทะเลชอบอะไรคะ
ชอบสองอย่างเลยครับ บางทีธรรมชาติเราไม่ต้องเรียกก็ได้
มันไม่ตอบชอบเธอ
เนี่ยตอบมาตอบแล้วแต่ชอบจริงๆนะแล้วแต่พีดูชอบทั้ง
ว้าว เรียบร้อย
ถ้าชอบเขาเมื่อไหร่จะชอบเราบ้างอะ
ต้องไป ภูเขา
ถ้าชอบเขาเมื่อไหร่จะชอบเราบ้างอะคะ
โอ้ เอาเข้าไป เอาเข้าไปครับผมได้อันนี้ผมขอยึดก่อนนะโอเค
จ้ะ
ครับ แล้วผมทองมาก ทุกคนรอนิดนึงนะ มากเลยโอเค
ไม่มีคาราโอเกะเหรอคะวันนี้
ชอบเลย
ไม่แฟนคลับโดนแดดอ่ะมาทางนี้ดีกว่าค่ะหรือไม่ก็ตรงนู้นไหมอ่ะที่ไม่โดนแดดอ่ะ โอเคอ่ะ
พี่ริวเราเรียนเอกเกาหลีแหละ
อะไรนะ
เราเรียนเอกเกาหลีแหละเราเรียนเพราะว่าพี่ริวอะป้ายยา EXO ให้เรา
เหรอ
ใช่ใช่
เอ้ย เดี๋ยว ตอนนี้แล้วคุณจบยัง
เหลืออีก2 ปีค่ะ
เราเป็นไงบ้างครับเรียนเหนื่อยไหม
ใกล้แล้ว ก็ตาย
โอ้โห
สิ้นเดือนแล้วสิ้นเดือนนี้สอบอวยพรหน่อยได้ไหมคะ
สู้ๆนะ แล้วก็ จริงๆก่อนริวเข้าห้องสอบเนี่ยผมจะสวดมนต์
หรอคนไหนอ่ะ
มันจะมีบทแบบทำข้อสอบอยู่อะ ใช่ ผมก็ส่งให้พี่เติร์เหมือนกัน
พี่เติร์ดรีวิวว่า
เติร์ดก็สวด แบบ คือเราไม่เน้นแบบไอ้ไม่นั่งติวก่อนเข้าห้องสอบแล้วเราเน้นบทสวดบทสวดสำคัญกว่า
สวดมนต์เอาใช่ไหมไม่ต้องอ่านหนังสือ
ไม่เน้นความรู้แล้ว เน้นมู งั้นข้างหน้าไม่ได้หรอเวลาใส่เฟรมมันไม่ติดอ่ะไม่แบบเวลาใส่เฟรมมันไม่เห็น
ครับพี่ ดูได้ดูสบายอยู่แล้ว ดูชอบ
พี่ฝากอีกอัน
ถามพี่อะ แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเสื้อเราจะกลายเป็นสีแดง
พี่ฝากอีกอันนึง มีน้องที่บ้านเขาขายลูกชิ้นนะเขาไม่ได้มาวันนี้เขาติดธุระกระทันหัน
ว่าครับ
ใช่
ดูไม่รู้จะเซ็นอะไรหรือแค่นี้ก็ได้เนาะ
ได้พี่เอาไปฝากเขา ฝากเขาที่เขาไม่ได้มาวันนี้แหละ
ครับ จ๋าอุ้ย นั่นน้องชายของพี่ดิว ใช่ไหม จริง ฮะ ไม่ได้กินเลย
เซ็นตรงแก้ม
กินแล้วเหรอ เหรอตื่นกี่โมงครับ
ตื่น6 โมง
ตื่น6 โมง
นอนตี 4นะ
ไม่คุณนอนตี 4เลยอ่ะ
ต้องทำของขวัญให้นิว
ครับ โอ้ยขอบคุณครับ
ไม่ได้เรียกก๋วยเตี๋ยวหน่อยค่ะ มีแฟนคลับหิวจำนวนมากอยู่ตรงนี้
จริง
เรียกก๋วยเตี๋ยวหน่อยจ้า
ได้ครับ
แต่ยืนตรงนี้อย่างเดียวที่ทำได้คือเลี้ยงอาหารปลา
ครับผม ได้ครับ
โอ้ยยังดูคนกลางขา
ครับ
สุกเกินก็เป็นบาป
ครับ
พี่ดูเล่นคอนเทนต์นั้นหน่อยนะอยากเห็น
คอนเทนต์อะไร ที่ยิงกันนะ
ใช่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 
เอออุ้ย
อุ้ยอู้
โอ้ ใครเนี่ย
หล่อหล่อ
หล่อเนาะ
ตัดมาตอนนี้
ก็หล่ออยู่ดี
หล่อแบบร้อนแรงนะ
หล่อแบบเสื้อขาว
อะไรเนี่ย
เขาเล่นมุกหมอดูไปแล้วว่าเล่นซ้ำไม่ได้อะ
คืออะไร
ไอ้นี่ไงไปดูดวงมาหมอดูบอกว่าจะได้คนผมดำใส่เสื้อสีขาวใส่กางเกงสีดำเป็นแฟน
เราไปคิดมุกใหม่นะ
เออ ช้าไปหน่อย กลับไปเป็นเสื้อแดงมาเป็น เสื้อขาวต่อไปเป็นเสื้อแดง
这个是我那天在广州的时候那个约定，那个
ขโมยหน่อย
他怎么读来着？
实在是没有纸了，直接让他签我钱包上。
อ๋อผมไม่รู้ชื่อเขาหรอก ชื่อสไปเหรอ
在看看这个
บอกว่าอะไร
好歹还有张纸了。
อ๋อใช่อ๋อ อ๋อพี่ไป อ๋อโอเคนึกว่าอีกคนนึงจำได้แล้วพี่ไป
พี่ว่านฝากความคิดถึง
พี่ว่านติดภารกิจพาคุณพ่อไปโรงพยาบาล
ครับพี่ว่านขอให้คุณพ่อ ปลอดภัยแล้วก็หายไวๆนะครับไปเจอกัน แต่ก็เสียดายเนาะ24โอ้ยพูดเล่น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 
ทัวร์อ่ะทัวร์ฝากความคิดถึงมา
เจอกันครับ
เจอทัวร์ใช่ไหม
ไปเจอกันไปเจอ
เจอพี่
บอก bye bye พี่ลูก bye bye เดี๋ยววันที่8ได้เลย วันที่8เจอกันนะคะ
8เจอกัน
พี่ต้องแต่งตัวเป็นแย้มไปไหมอ่ะ
อย่าคิดว่าชนะยายา อันนี้ยากยากสุดเลย
ริวไปดูฟ้ากับฟ้าปะ
ดูยังครับ
เขาลองณเดชน์
แล้วเขาใกล้กลับมายัง
ใกล้กัน
เหรอ ไว้เราเจอกันนะ
ติดกล้ามปะเนี่ยไปกล้ามใหญ่มาก กล้ามใหญ่ขึ้นนะ
ช่วงนี้เล่นเลย
แอดมินก็คือไปนอนกองเลย
มีรายงานแสดงกันดิช่วงนี้
อย่าลืมมีก๋วยเตี๋ยวของเรา
นิ้วขอลูกหนึ่ง เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนัดวันกันอีกทีนะคะ
หนึ่งสอง
พี่ริวขอ
คราวนี้ต้องมาแล้วค่ะจะได้ไม่ต้องติดร้านกันนะ
เออ
ได้ไหม
พี่พระเอกเดี๋ยวไปใส่เพลงให้
โอเคโอเค
อยู่ต้องแบบปังปังปังกะละมัง
เออ
แรงหมดแล้วริวร้อนความหล่อมันกระแทก
ไว้กล้องพังเหรอ ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณไว้เราเจอกันใหม่ ว้าว สำหรับริว50 คนเยอะมากริวดีใจที่ทุกคนยังอยู่ด้วยกันนะครับ ดีใจ
ชกอีกเยอะอีก
อะไรนะ เมื่อกี้ริวพระเมื่อกี้ริวไอ้นี่ เย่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  see you see you ผมครับผมครับบ๊ายบาย
คุณแกล้งมากเลย
ริวสัญญาก๋วยเตี๋ยวเราเกิดกันตรงนี้นะ
เจอกันนะ
อย่าลืมก๋วยเตี๋ยวนะ
โอ้ยอ่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
กลับดีๆนะคะ
กลับดีๆครับ
อยากกินก๋วยเตี๋ยว มาม่าก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
รอก๋วยเตี๋ยวนะคะ
มาม่าหนูคาดหวังนะคะ บ๊ายบาย
ท่าเดียวกับปีที่แล้วเลย
เหรอ
ใช่มีเหมือนกันช็อตนี้ นี่
โอ้
บ๊ายบายบ๊ายบายเล่นแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
กลับดีๆนะ
บ๊ายบายจะเป็น24ที่มีความสุข
โอ้ย
โอเคครับเดี๋ยวกลับไปอ่านโน้ตนะ
Happy birthday นะ
Happy birthday
สวัสดีครับ
ครับ โอเค ตอนดูเจอกันพี่
บาย
บ๊ายบาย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 
ริวหน้าดื้อๆหน่อยดิหน้าดื้อๆส่งท้าย23หน่อย
น่ารักมาก
บ๊ายบาย
โอ้ไม่ไหวอะแสบแขน
เหรอนี่ดู เดี๋ยวไปเลี้ยงเดี๋ยวไปเลี้ยง
เก็บตังค์จากคำ
ขึ้นรถแล้ว
ไม่ตอนนี้ผมกำลังเย็นอยู่นะ ใครกินไอติมยกมือครับจะได้นับถ้วย ไปบอกเขา ได้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 50นะ ไม่เอาดีๆคุณตลกไม่ถึง
เอามา20ก่อนไหม
เกินถือว่าเกิน
30 30ไหม30
50นะ
ถ้าเกินเดี๋ยวกินต่อ
ไม่เขายังไม่กลับไปหรอ
มันมีคนกลับแล้ว
มีแล้วใช่ไหม
40
40
ริวอร่อยไหม
ริวกินสตรอเบอรี่เนี่ยแค่ของไผ่ทองนะ อร่อยอยู่
รู้ไหมพี่ไปตามลุงที่ไหน
ไม่รู้
เห็นโรบินสันไหมพี่เลยมา
โอ้ยพี่ขอบคุณมากเมื่อกี้ริวงงไม่ไปไหน วิ่งไปนู่นเลยเหรอ
เดิน เดินไปว่าจะขอนั่งกับลุงมาก็ไม่มีที่นั่ง
นั่งบนถังไอติม ไม่ร้อนเนาะ
เดี๋ยวจะชวนน้องคุย
แต่ว่าออเดอร์พวกคุณ เอาที่เขาตักให้แหละ
ลองกดถ่ายไปด้วยนะ
แมวน่ารักไหม
เรียกลุงมายุ่ง
อย่างนี้น่ารักไหม
อุ้ย
โอ้ย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละที่อยากเห็น
ไปเป็นคิดว่าฉันเป็นแมว
แค่ก่อนนะ
ริวริวริวชอบแมวปะ แมวน่ารักไหม อย่างนี้น่ารักไหม
ว้าย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละที่อยากเห็น
จะไปเป็นคิดว่าฉันเป็นแมว
ฉันคุ้มแล้ววันนี้
โอ้ย5 บาทโอนไป
อุ้ย
บอกให้ อันนั้นด้วยนะลูกนับถ้วยมาละนับ
ใช่แต่ นับถ้วยไว้อ่ะพอคนไหม
เอาจริงไหมเนี่ย
อ๋อ
อ่ะ40 ไม่พอคนไหม
อาจจะดูว่าจะให้กี่บาท
โอ้ยเกินไหมคะพี่กิ๊ฟมันถึงเหรอ
พอใช่ไหม นับไว้40ถ้วย
หรือว่าจะเกินอ่ะเกินก็ให้เขาไปทำบุญคนอื่น
ไม่อะไร
รับอะไร
มาเจมาเจ
อันเดียวกัน
อ๋อพี่กินเจ
เราแค่ว่าจะได้ไหมล่ะ
แค่ว่าหวังว่า 40คือพอคนไหมก่อน
แต่เลยเอา
คิดว่าน่าจะพอค่ะพี่กิ๊ฟกลับไปแล้ว
ทั้งหมดมัน 50
ขอบคุณนะเจ้าภาพนะ